สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ tnn ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกัน หน่อยว่าพฤติกรรม อะไรบ้างช่วงระหว่างที่เราอาบน้ำซึ่งจริงๆแล้วเราควรต้องหลีกเลี่ยงในขณะเดียวกันค่ะจะพามาติดตามวิธีการปรับแผนกลยุทธ์สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเบเกอรี่ถ้าเกิดต้องการจะเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 1154216277 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่ 0782147995
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
6:30 ถึง 7 โมงเช้าวันเสาร์อาทิตย์นี้ ท่านเจ้าคุณชยสาโร จะพาไปค้นพบชีวิตที่ดีที่สุดกันค่ะ
ความดีในทางพุทธศาสนาก็คือสิ่งที่เอื้อต่อการเข้าถึงสิ่งที่ดีที่สุด
ต่อด้วยข้อคิดเตือนใจเวอร์ชันภาษาอังกฤษ พร้อมมาปรับความคิดให้ชีวิตไม่เครียดกันต่อ รอพบกันให้ได้นะคะ พุทธปัญญาภิรมย์สัปดาห์นี้ทาง tnn ช่อง 16
สยามเช็คอินสัปดาห์นี้ ไอซ์จะมาขอแชร์โลร้านอร่อยสุดไวรัลไม่ต้องไปไกล รวมไว้ในไอคอนสยามค่ะ ปักหมุดรอชมพร้อมกันวันเสาร์นี้ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ วันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดเรื่องของการอาบน้ำนะคะ โดยปกติแล้วคนทั่วไปจะอาบน้ำวันละ 2 ครั้งค่ะ คือช่วงเช้ากับช่วงเย็น แต่ว่าบางคนก็อาจจะอาบมากกว่านั้น หรือว่าบ่อยมากกว่านั้น สืบเนื่องจากสภาพอากาศร้อนของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ที่ทำให้มีเหงื่อออกมาก รู้สึกไม่สบายตัวในขณะเดียวกัน ผมก็มันอีกต่างหากค่ะแต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ มีพฤติกรรมหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมากๆ ซึ่งเราทำเวลาที่อาบน้ำแล้วเราจำเป็นต้องหลีกเลี่ยง พฤติกรรมที่ว่านี้มีอะไรบ้าง ส่งผลอย่างไร แล้วเราควรจะต้องปรับแบบไหน มาติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ การอาบน้ำทำให้เรารู้สึกสบายตัวนะคะ หลายคนจึงรู้สึกผ่อนคลาย และใช้เวลาในการอาบน้ำอย่างมีความสุข แต่ก็อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่แพทย์ผิวหนังระบุว่านี่เป็นข้อผิดพลาดของการอาบน้ำค่ะ ซึ่งตัวเราเองก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังทำอยู่ พฤติกรรมระหว่างการอาบน้ำที่รู้แล้วต้องหลีกเลี่ยงมีดังต่อไปนี้ อาบน้ำบ่อยเกินไป แม้การอาบน้ำทุกวันอาจจะเป็นนิสัย แต่การอาบน้ำก็เป็นการล้างเอาน้ำมัน และแบคทีเรียที่มีสุขภาพดีออกจากผิวด้วย เพราะฉะนั้นการอาบน้ำบ่อยจนเกินไป จึงอาจทำให้ผิวของเราแห้งและคันได้อีกด้วยค่ะ ความจริงแล้วแบคทีเรียตามปกติจะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ด้วยนะคะ เกาหนังศีรษะด้วยเล็บ การเกาหนังศีรษะที่ดีอาจทำให้รู้สึกสดชื่น แต่ความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นอันตรายมากกว่า เนื่องจากการเอาเล็บเกาหนังศีรษะอาจทำให้เกิดรอยบนศีรษะได้ นอกจากนี้การถูผมด้วยมือของคุณอย่างแรง ก็อาจจะสร้างความเสียหาย และทำให้เกิดผมเกิดการแตกปลายได้อีกด้วยค่ะ เลือกใช้สบู่ผิด สบู่ต้านเชื้อแบคทีเรียนั้นสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียชนิดที่ดีไปได้ด้วย เนื่องจากสามารถกำจัดแบคทีเรียได้มากจนเกินไป นอกจากนั้นสบู่ชนิดนี้ก็ยังทำให้แบคทีเรียที่ไม่ดีสามารถต้านทานต่อยาปฏิชีวนะ จนทำให้ผิวหนังแห้งได้อีกด้วย ดังนั้นการใช้เจลอาบน้ำที่มีมอยส์เจอไรเซอร์เป็นส่วนผสม จึงถือเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะคะ นอกจากนั้นถ้าเกิดเรามีผิวหนังบอบบาง สบู่ที่มีกลิ่นหอมก็อาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวได้ เราจึงควรเลือกใช้สบู่ที่ไม่มีน้ำหอมเป็นส่วนผสมแทนค่ะ ปรับอุณหภูมิน้ำร้อนจนเกินไป แน่นอนละค่ะ ไม่มีใครชอบอาบน้ำเย็นในช่วงหน้าหนาว แต่การอาบน้ำที่มีอุณหภูมิร้อนเกินไป ก็อาจทำให้ผิวของเราแห้งเสียได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากน้ำร้อนนั้นจะไปทำลายไขมัน และน้ำมันจากธรรมชาติที่ถูกกักเก็บไว้บนผิวหนัง เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังนั่นเอง อาบน้ำประจำแต่ไม่ขยันซักผ้าขนหนู ผ้าขนหนูเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแบคทีเรีย ยีสต์ รา และไวรัส ผ้าขนหนูสกปรกอาจทำให้เกิดเชื้อราที่เล็บเท้า รวมถึงหูดอีกด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนหรือซักผ้าขนหนูอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง และทำให้แห้งระหว่างการใช้ จึงถือเป็นเรื่องที่ควรทำอย่างมาก พยายามซักผ้าขนหนูบ่อยขึ้นเมื่อเรามีอาการป่วย หรือหากว่าบ้านของคุณมีความชื้น ไม่ทำความสะอาดใยขัดตัวให้ดี ใยขัดตัวนี่ถือเป็นของใช้ยอดนิยมในห้องน้ำเลยนะคะ เพราะว่านำมาใช้สำหรับขัดถูร่างกาย แต่ทราบไหมคะว่าซอกต่างๆของใยขัดตัวนั้น ถือเป็นแหล่งที่อยู่ชั้นดีของเชื้อโรคค่ะ ดังนั้นการทำความสะอาดใยขัดตัวทุกสัปดาห์ โดยวิธีการแช่ในน้ำยาฟอกขาวเจือจางเป็นเวลา 5 นาทีแล้วล้างออกให้สะอาด จึงเป็นสิ่งที่ควรทำการเอาใยขัดตัวมาห้อยไว้ในที่ที่เย็น เพื่อให้แห้งเร็วก็ถือเป็นเรื่องที่ควรทำ แม้ว่าการแขวนในห้องน้ำจะสะดวกมากกว่าก็ตาม และควรเปลี่ยนใยขัดตัวอย่างน้อยทุก 3-4 สัปดาห์สำหรับใยขัดตัวธรรมชาติ และทุก 2 เดือนสำหรับใยขัดตัวพลาสติกค่ะ ไม่ได้ทำความสะอาดทุกส่วนของร่างกายจริงๆ บางครั้งเวลาอาบน้ำเราอาจจะเอื้อมมือไปขัดหลังไม่สะดวก จึงไม่สามารถทำความสะอาดหลังได้อย่างทั่วถึง การใช้แปรงอาบน้ำด้ามยาวจะเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะคะ แต่การเลือกใช้แปรงก็ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึง ควรที่จะเลือกแปรงที่อ่อนนุ่ม และถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการขัดผิวที่อ่อนโยนจะเป็นการดีที่สุดค่ะ ขัดผิวระหว่างการอาบน้ำการใช้ใยขัดตัวขัดผิวมากๆ บางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนักนะคะ เพราะใยขัดตัวจะมีความหยาบ ทั้งยังสามารถขจัดสิ่งที่ป้องกันผิวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติออกอีกด้วย การใช้ผ้าขนหนูสำหรับเด็กมาเกลี่ยเบาๆให้ทั่วผิว โดยไม่จำเป็นต้องถู อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีกว่า แต่ความจริงแล้วการใช้เพียงแค่มือในการขัดผิว นี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะคะ และอย่าลืมเปลี่ยนใยขัดตัวหรือผ้าขนหนูเป็นประจำ เพื่อหลีกเลี่ยงการสะสมของแบคทีเรียค่ะ สระผมบ่อยเกินไป ถ้าเกิดเราเป็นคนที่หนังศีรษะไม่มัน อาจไม่จำเป็นต้องสระผมทุกวันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีผมหยิก หยาบ หรือทำเคมี การสระผมให้น้อยลง จะเป็นการป้องกันไม่ให้ผมแห้งจนเกินไป การจัดตารางการสระผมเป็นประจำ ถือเป็นเรื่องที่เราควรทำ และพอมีอายุมากขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องสระผมบ่อยๆค่ะ เพราะว่าหนังศีรษะจะผลิตน้ำมันได้น้อยลงนั่นเอง ปล่อยให้ท่อน้ำอุดตัน การทำความสะอาดท่อระบายน้ำอุดตันนั้นไม่ใช่เรื่องสนุก แต่ก็ไม่มีใครอยากจะยืนอยู่ในห้องอาบน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำสกปรกนะคะ การทำความสะอาดด้วยการเอาเส้นผมออกทุกครั้งหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ จึงถือเป็นการทำให้ท่อระบายน้ำของคุณไม่อุดตัน นอกจากนั้นก็ยังช่วยทำให้ห้องอาบน้ำของคุณสะอาด และคุณเองจะได้ไม่ต้องยืนอยู่ในที่ที่สกปรกอีกด้วย ไม่ติดตั้งราวเหล็กมีหลายหมื่นคนในสหรัฐอเมริกาที่ได้รับบาดเจ็บขณะอาบน้ำ เข้าห้องน้ำ ออกจากอ่างอาบน้ำหรือฝักบัว เนื่องจากไม่ได้มีการติดตั้งราวเหล็กเอาไว้ การติดราวเหล็กสามารถช่วยป้องกันการหกล้มได้ แต่ทางที่ดีนอกจากจะมีราวเหล็กแล้ว ควรต้องติดที่กันลื่นเอาไว้ในอ่างอาบน้ำ และฝักบัวด้วยจะเป็นการดีที่สุดเลยค่ะ แม้ว่าการอาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นจะเป็นไปตามความชอบของแต่ละคน แต่ทราบไหมคะว่าการอาบน้ำอุ่นกับน้ำเย็นแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อุณหภูมิของน้ำที่ใช้อาบจะส่งผลกระทบต่อร่างกายของคนเราแตกต่างกันนะคะ การอาบน้ำเย็นนอกจากจะช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น ตื่นตัว หรือกระปรี้กระเปร่าแล้ว การอาบน้ำเย็นยังอาจจะส่งผลดีในด้านอื่นๆต่อร่างกายด้วย เช่น กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตของร่างกาย เนื่องจากในขณะที่อาบน้ำเย็น หลอดเลือดบริเวณผิวหนังชั้นบนจะหดตัวลง ส่งผลทำให้เลือดบริเวณผิวหนังชั้นล่างไหลเวียนเร็วขึ้น เพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อยู่ในค่าที่เหมาะสม กระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเอนโดรฟิน การอาบน้ำเย็นจะช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟินออกมามากขึ้น ซึ่งฮอร์โมนนี้จะช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกดีและสบายตัวค่ะ บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและอาการคันผิวหนัง การอาบน้ำเย็นอาจช่วยบรรเทาอาการบางอย่างของร่างกาย อย่างอาการคัน หรืออาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังจากที่ออกกำลังกายอย่างหนัก อย่างไรก็ตามการอาบน้ำที่เย็นเกินไป ก็อาจจะไม่เหมาะกับผู้ที่กำลังป่วยหรือเป็นไข้หวัด เนื่องจากอุณหภูมิของน้ำที่เย็นจนเกินไป อาจจะส่งผลทำให้อาการต่างๆแย่ลง หรือใช้เวลาในการฟื้นตัวนานขึ้นค่ะ และเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ เราก็ไม่ควรจะอาบน้ำทันทีหลังจากที่เพิ่งจะกินอิ่มเสร็จใหม่ๆ หลังจากที่ออกกำลังกาย หลังจากที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และในช่วงเวลาที่สภาพอากาศร้อนจัดและเย็นจัดค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามการปรับกลยุทธ์ เพื่อที่จะเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจเบเกอรี่สักครู่เดียวค่ะ
Look, everybody.
Name is Lee Gates. The show is Money Monster.
Who's that guy on camera two?
Turn him on!
Put it up.
We live?
Yeah, we're live.
My thumb comes off this trigger, then we all die.
Oh my God.
Okay, I get it. You lost some money.
That was everything we had.
I'm telling you, it's rigged. How's that even fair?
He wants an explanation.
We don't know.
There's still a way out of this.
Follow the money, find the fraud.
I'm sitting 80 feet from a bomb.
There's only one way this show is gonna end.
เกมการเงิน นรกออนแอร์ วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 20 นาฬิกาที่ True Film 1 True Visions ช่อง 115 และ 222 รับชมได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน True Visions Now
แอป True Vision Now Prime ครบทุกความบันเทิงสำหรับครอบครัว เพียง 449 บาท สมัครและดูได้แล้ววันนี้
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่เรียนให้ทราบนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเบเกอรี่ค่ะ เวลานี้เนี่ยหลายคนบอกว่าธุรกิจเบเกอรี่นี่ถือเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ กำลังวางแผนที่จะเปิดธุรกิจนี้นะคะ แต่อย่าลืมค่ะ ณ เวลานี้เนี่ยเศรษฐกิจของประเทศไทยกำลังฟื้นตัวก็จริง เทคโนโลยีก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การแข่งขันก็เข้มข้นและดุเดือดมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน พฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเกิดจะเข้ามาในธุรกิจเบเกอรี่ ผู้ประกอบการหรือผู้ดำเนินธุรกิจจะต้องมีการปรับแผนปรับกลยุทธ์อย่างไร เพื่อครองส่วนแบ่งทางการตลาด ลองมาติดตามข้อมูลรายละเอียดไปด้วยกันค่ะ
ผมค่อยๆแทรกซึมดีกว่า เราเป็นการค่อยๆแทรกซึมจากรุ่นหนึ่งมาเป็นรุ่นสองครับรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นคุณแม่เนี่ยเป็นต้องบอกว่ายุคนั้นเป็นยุคบุกเบิก ก็คือเอาเบเกอรี่เข้ามาอยู่ที่จังหวัดนนท์การเข้ามาของคุณแม่เนี่ยเป็นการเปิดตลาดให้ คนที่เป็นชาวบ้านเป็น อะไรแบบนี้ก็เริ่มที่จะกลับมากินขนมปังกินเค้กกิน อะไรพวกนี้ส่วนแม่เนี่ยมีความชำนาญในการทำอาหารแกก็จะผัดพวกไส้ต่างๆก็เลยทำให้นนท์เบเกอรี่สมัยนั้นโดดเด่นเรื่องของขนมปังไส้ณวันนี้เนี่ย ขนมที่หน้าร้านเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า300เมนู ในแต่ละวันนะครับทำให้เบเกอรี่ดูมีความหลากหลาย อีกอย่างหนึ่งพอเราเริ่มมีความรู้ เราเริ่มทันต่อโลกเพราะฉะนั้นนอกจากมีความหลากหลายเบเกอรี่ก็มีความทันสมัย พอมีความทันสมัยเนี่ยจากเดิมที่เคยเปิดมาอยู่แล้วที่มีลูกค้าฐานเดิมเราก็ได้ลูกค้าฐานใหม่ เป็นรุ่นจากรุ่นแม่ เราก็เป็นรุ่นลูกเราเป็นผู้บริหารรุ่นลูกต่อขึ้นมาลูกค้าจากรุ่นแม่ ก็มีลูกค้ารุ่นลูกของลูกค้ามาเป็นลูกค้าเราอีกเพราะนั้นเลยทำให้นนท์เบเกอรี่เนี่ยสามารถอยู่ในพื้นที่นี้แล้วก็แข็งแกร่งในพื้นที่นี้ได้มากว่า 40 ปี อย่างแรกเลยครับต้องบอกก่อนว่าขนมที่ร้านนนท์เบเกอรี่เนี่ยราคาไม่แพง ทำไมถึงทำราคาไม่แพงได้ เพราะว่าต้นทุนที่เราซื้อเข้ามาเนี่ย ต้องได้ราคาที่ถูกกว่าการที่จะได้ราคาที่ถูกกว่า เราก็ต้องซื้อจำนวนที่มากกว่าเราทำราคาไม่แพงเราก็ขายจำนวนที่มากขึ้นได้ แล้วก็เอาปริมาณในการผลิตมากๆนั่นแหละมาซื้อวัตถุดิบ ให้มันมากขึ้นพอวัตถุดิบซื้อในจำนวนมากราคาก็ถูกลง ก็เราก็ทำของดีในราคาที่ไม่แพง ให้ลูกค้าได้ซื้อ ได้กินในของดีๆที่แบบ ไม่ต้องแพง พอคอนเซปต์แบบนี้มันออกมา ทำให้ลูกค้าที่ เข้ามาซื้อจริงๆอ่ะเราได้รับ ผลแบบที่เราคิดจริงๆครับหมายถึงว่า ลูกค้าเข้ามาได้ขนมอร่อยได้ขนมที่มีคุณภาพดีแล้วราคาก็ไม่ค่อยแพงสามารถจับต้องได้สามารถที่จะแบบซื้อฝากได้อะไรได้มันเลยทำให้คีย์เนี้ย success ไปครับ ใจรักก่อนนะการทำธุรกิจเบเกอรี่กับคนชอบทำเบเกอรี่ต่างกัน คนชอบทำเบเกอรี่คือทำเพราะความสนุก ถ้าทำธุรกิจเบเกอรี่ความสนุกเนี่ยมันจะหายไปฮะ มันจะต้องเป็น passion ก่อนเสร็จแล้วทำสิ่งนั้น ออกไปขายคุณก็ต้องมีการวางกลยุทธ์วางทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้น วันที่เราเป็นแค่นักทำเบเกอรี่เฉยๆครับ คนมาชิมแล้วบอกอร่อยเนี่ย วันนั้นเรา happy แต่วันที่เราทำขายจริงๆเนี่ย ทำออกไปวางขายแล้วเนี่ย มันขายได้ชิ้นหนึ่งหรือสองชิ้นเนี่ยแล้วมันขายแล้วมันเหลือเนี่ย คุณจะจัดการกับสิ่งนั้นน่ะยังไง เพราะฉะนั้น กำลังใจของตัวเองอ่ะสำคัญที่สุด วันหนึ่งที่มันวันขายไม่ได้เนี่ยคุณค่อยกลับมาหาว่าแบบถ้าทำของที่ดีออกไปแล้วนะแล้วมันขายไม่ได้เนี่ยวันนั้นอ่ะคุณค่อยกลับมามองว่าเราไปผิดพลาดอะไร การรักที่จะทำธุรกิจเบเกอรี่ชอบในการทำเบเกอรี่เป็น part หนึ่ง ทำสิ่งของที่มันดีออกมา เสร็จแล้วเอาความรักที่อยากจะทำธุรกิจเข้ามาบวกด้วยคุณต้องมีใจกับมัน เกินร้อย ก็วันนี้เปิดสาขาใหม่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน นะฮะก็ จริงๆแล้วเราก็อยู่ใน comfort zone มานาน เพราะเราก็คิดว่าการขยายออกไปเนี่ย เราก็มีความกังวลในหลายๆด้านแต่วันหนึ่ง เรา เริ่มรู้สึกว่าจริงๆเราก็ดีพอที่จะแบบ ขยายได้ เราก็เริ่มอยากจะรู้ตัวเองว่าถ้าเราขยายไปแล้วอ่ะ มันจะไป ได้จริงอย่างที่ขนมเราสามารถตอบโจทย์ได้กับ คนทุกคนหรือเปล่า คนที่ยังแบบมองว่า ของถูกอ่ะ แล้วไม่มีคุณภาพอ่ะมันยังมีคนประเภทนี้อยู่หรือเปล่าหรือปัจจุบันนี้คนกินสามารถแยกแยะได้แล้วว่านี่ของดีอ่ะแต่ทำไมถูกจังวะอย่างนี้ก็ต้องซื้อหน่อย ใช่ไหมเราก็เลยถ้าอย่างนั้นอ่ะเราลองไปเปิดดูซิว่า มีคนประเภทนี้อยู่ไหม เราก็เลยตัดสินใจว่าเปิดก็ได้ เปิดในห้างดูแล้วลองขายราคาที่มันแบบเหมือนเรารู้สึกว่ามันก็ยังไม่แพงอ่ะ ให้คนเขา ให้คนพิสูจน์ด้วยรสชาติด้วยคุณภาพที่ผู้บริโภคจับต้องได้ ว่าไม่ต้องเทียบกันที่ราคา คนสามารถที่จะแบบจับได้ไหม ก็เลยลองเปิดดูฮะ
อย่าลืมนะคะเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นผู้ดำเนินธุรกิจเบเกอรี่ก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัวให้ทันการค่ะไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบสีสันรสชาติที่นอกเหนือจากความอร่อยแล้วเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับสุขภาพที่ดีด้วยนอกเหนือจากนี้ก็ควรต้องบริหารจัดการบุคลากรที่ดีนะคะสุดท้ายแล้วจะได้ครองใจผู้บริโภคและครองส่วนแบ่งทางการตลาดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำกับรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ในขณะที่หน้าจอ tnn ช่อง 16 พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายเร่งรัดการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนในการช่วยเหลือประชาชนลดภาระหนี้โดยเฉพาะผู้มีหนี้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางจึงมอบหมายให้ธนาคารออมสินช่วยเหลือลูกหนี้โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่มีสถานะเป็นหนี้เสียหรือ NPL เพื่อไม่ให้เสียประวัติเครดิตและเข้าถึงการกู้เงินในระบบสถาบันการเงินได้เป็นปกติที่ผ่านมาได้มีการทยอยจัดสรรงบประมาณชดเชยค่าเสียหายจากหนี้เสียให้ธนาคารมาชำระหนี้แทนลูกหนี้โดยในปี 2567 ดำเนินการชำระหนี้แทนลูกหนี้แล้ว 2 ครั้งช่วยปลดหนี้ให้ลูกหนี้จำนวนกว่า 720,000 ราย และล่าสุดทางธนาคารได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมจากรัฐบาลจึงดำเนินการชำระหนี้และปิดบัญชีให้ลูกหนี้เพิ่มเติมทันทีอีกกว่า 110,000 รายรวมดำเนินการทั้งสิ้น 3 ครั้งสามารถปลดหนี้ให้ลูกหนี้ได้แล้วกว่า 830,000 รายคิดเป็นมูลค่าเงินต้นรวมกว่า 5,800 ล้านบาท ทางนี้ขอขอบคุณรัฐบาลที่ได้สนับสนุนงบประมาณให้ดำเนินการดังกล่าวซึ่งสอดคล้องกันกับนโยบายรัฐบาลและกระทรวงการคลังที่ให้ธนาคารออมสินดำเนินงานโดยไม่เน้นกำไรสูงสุดมีกำไรในระดับที่เหมาะสมและขยายการช่วยเหลือสังคมได้มากขึ้นในทุกมิติ อันหนึ่งมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้สถานะ NPL ของโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2566 ซึ่งถือเป็นการช่วยเหลือที่ดำเนินการเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เสียวินัยทางการเงินโดยรัฐบาลมีนโยบายผลักดันการแก้ปัญหาหนี้ประชาชนทุกกลุ่มให้ประสบความสำเร็จและยั่งยืนเป็นวาระแห่งชาติ
นายพิชัย นริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน พิธีมอบประกาศเกียรติคุณตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็กอวอร์ด 2024 เครื่องหมายรับรองคุณภาพให้ร้านอาหารไทยในการรักษาเอกลักษณ์และรสชาติความเป็นไทย ที่ได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศ โดยรัฐบาลสนับสนุนและผลักดันอาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมอุตสาหกรรมอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ โดยการมอบรางวัลในปีนี้มีร้านอาหารไทยจากทั่วประเทศ สมัครเข้าร่วมคัดเลือกกว่า 347 ร้าน ผ่านการพิจารณา 139 ร้าน เพื่อยืนยันคุณภาพและมาตรฐานของอาหารไทย นายมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับรัฐมนตรีด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเมียนมา เปิดตัวแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดน ภายใต้ยุทธศาสตร์ฟ้าใส ระหว่างปี 2567 ถึง 2573 ย้ำเจตนารมณ์ของทั้ง 3 ประเทศในการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนที่เป็นรูปธรรม
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็จะเป็นหลักในการที่จะดำเนินการ ซึ่งขณะนี้เรามีมาตรการในการที่จะป้องกัน แล้วก็ ความคืบหน้าในการที่จะ ป้องกันเรื่องของการเกิดไฟป่านะครับ การสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศชายแดน แนวชายแดนทั้งหมดนะฮะโดยการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการเนี่ยมันก็จะช่วยลดในส่วนของ การ จุดไฟป่า หรือการเกิดไฟป่าจุดฮอตสปอตต่างๆเนี่ยจะช่วยลดลงนะแต่มันก็จะมีผลกับเรื่องของ PM 2.5 ด้วย
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกจัดพิธีประกาศผลและมอบรางวัล การประกวดโฆษณาสิ่งพิมพ์ Print Ad Contest ภายใต้แนวคิด ผลกระทบอุตสาหกรรมสัตว์ต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมจัดแสดงผลงานสร้างสรรค์จากผู้เข้ารอบ 30 คน ภายในงานยังมีเสวนาจุดประกายมุมมองครีเอทีฟต่อผลกระทบอุตสาหกรรมอาหารสัตว์จากผู้เชี่ยวชาญ ในวงการครีเอทีฟและสิ่งแวดล้อมเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและการสื่อสาร ประเด็นสิ่งแวดล้อมผ่านงานสร้างสรรค์ โดยมีงานตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ณ หอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แถลงข่าวงาน W True 140 Expo มหกรรมเว็บ 3 ระดับโลกใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตอกย้ำนโยบายด้านเศรษฐกิจดิจิทัล ที่มีประสิทธิภาพของรัฐบาล ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 12-14 พฤศจิกายนนี้ ณ ไบเทคบางนาโดยงานจะรวบรวมผู้นำในอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยี ผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจในวงการ AI กับเว็บ 3 ผนึกกำลังกูรูด้านเว็บ 3 ระดับแนวหน้าของโลก ผู้แทนจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก และผู้นำด้านวิชาการ มาร่วมแบ่งปันผลความสำเร็จทางเทคโนโลยีและแนวคิดล้ำสมัย อีกทั้งยังมีการสัมมนาและอภิปรายเกี่ยวกับเทคโนโลยีล้ำสมัยอีกด้วย